คงอธิบายไม่เยอะนะครับในส่วนของ ความแตกต่างนะตอนนี้พวกผมยังไม่เห็นเนาะเดี๋ยวไปดูไฟล์ สวัสดีครับ Witty P. Chanel D นะครับวันนี้ มีคนเรียกร้องนะครับอยากจะดูผลการทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้นะครับคู่นี้ ตัวนี้เป็นGoPro Session 5 นะครับแล้วก็ Xcamera s500 Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบประสิทธิภาพเทียบกันดูนะครับว่า ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ผมตั้งค่ากล้องเท่ากันนะครับที่ 1080p 30 fps นะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายๆจะมาสรุปอีกทีว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นไงบ้างนะครับตัวหนึ่ง ราคาหลายพันนะครับอีกตัวหนึ่งราคาหลายร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันเดี๋ยวไปดูก่อนประสิทธิภาพกันก่อนนะครับ อันนี้เดินนะครับเดินถ่าย เข้ามาที่ร่มหน่อยสิแสงดีหรือเปล่า ลองเทียบดูนะครับ ผมจะลองวิ่งดูนะ ดูย้อนแสงหน่อย ทดสอบกันสั่นหน่อยนะครับ Xcamera ไม่มีกันสั่นนะครับต้องบอกไปก่อน ดูนะครับสวยไหม ผมวิ่งเท่านี้แล้วครับเหนื่อย เดี๋ยวไปทดสอบอย่างอื่นก่อน น่าจะว้าวกันน่าดูนะครับสำหรับประสิทธิภาพของ Xcamera S500 Wi-Fi นะครับ เมื่อไปเทียบกับ GoPro Session 5 นะครับ ตัวนี้ด้วย ประสิทธิภาพนะครับที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่า โอ้โห ไอเนี่ยเด็ด เด็ดนะครับ เพราะว่าการสั่นไม่มีนะครับ ความละเอียดสูงสุดก็ ในการบันทึกวิดีโอก็จะอยู่ที่ 1080p นะครับ 30 fps เท่านั้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ย มาด้วยคุณสมบัติ 4K แต่ว่าเมื่อมาชนกันนะครับ ด้วยความละเอียดที่เท่ากันเนี่ย frame rate เท่ากันเนี่ยจะเห็นว่า ไม่ แทบจะ กินกันไม่ลงนะครับ กินกันไม่ลงผมขอใช้คำนั้นเลยแล้วกัน แล้วก็ ในเรื่องของภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอเนี่ย ความใสเนี่ยโอ้โห ผมยอมรับว่าจนนี้สีเข้มกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า GoPro ก็จะให้ในส่วนของความเคลียร์ของรูปภาพนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมี ในส่วนของเคสมาให้นะครับ น้ำหนักเนี่ย ถ้าวัดกันตัวต่อตัวเนี่ย นะครับ GoPro ตัวเปล่านะครับ 73.7 กรัมนะครับ แล้วก็ Xcamera เนี่ย 70 กรัม โอ้เบากว่า GoPro นะครับ อาจจะเพราะว่า ตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันเบากว่านะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้พอๆกันนะครับ ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ การชาร์จก็ใช้เวลา เท่าๆกันนะครับฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ก็ memory ก็ใส่รองรับ ผมใส่ 64 จิกทั้งคู่เนาะก็รองรับเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย คิดว่า เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับนักเลงมือสองด้วยเช่นกันนะครับ เจ้าตัวเนี้ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทั้งคู่นะทำรีวิวไปทั้งคู่เลย นะครับ อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ มีทั้งที่เป็น ตัวเนี้ยอาจจะเป็น full review เลยนะครับ ตั้งแต่แรกเอาไปทำ vlog ต่างๆนานาผมเคยใช้นะครับ แต่ว่า Session 5 นี่เพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้ทำ vlog นะครับ ส่วนราคานะครับ นักเลงมือสองเจ้าสองตัวเนี้ย ตัวเนี้ยด้วยคุณสมบัติของ GoPro นะครับ ยี่ห้อ GoPro ตัวนี้เคยรีวิวไปนะครับ ดูในรายละเอียดแล้วกันนะครับ คือราคาวิ่งตั้งแต่ 2,000 จนถึง 5,000 นะครับสำหรับมือสอง นะครับ ถ้า 5,000 นี่ก็จะเนียบนะไม่ถึงกับ 5,000 ดีนะครับ แต่มันวิ่งอยู่ range นี้เนาะแบบเงียบๆเลยนะครับ มือหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีอยู่หรือเปล่า เจ้าตัวเนี้ย มือสองกับมือหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ต้องบอกว่าผมซื้อมา 650 นะครับเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นราคาอยู่ 950 แต่ เขียมไม่ หายากนะครับ มือสองก็คง ไม่ค่อยมีเห็นใครปล่อยนะครับ ลอง search หาดูแล้วกันนะครับ X Camera S500 Wi-Fi นะครับ แล้วก็อันนี้ GoPro Session 5 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ compare กล้องนะครับ รุ่นจิ๋วตัวนี้อ๋อผมลืมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะครับ น้ำหนักนี่วัดไปแล้วนะครับ70กับ73นี่70อันนี้ 73.7 อันนี้ 70 ส่วนขนาดเนี่ย จะเห็นว่าความสูงนี่เท่ากันนะครับ ความสูงเท่ากัน ความสูงอยู่ที่3.8 นะครับ 3.5 เซนนะครับ ตัวนี้ 4.2 เซนแต่นี่ 3.5 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของความกว้างก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าดูแล้ว GoPro จะได้มุมวายที่เยอะกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับนักเลงมือสองหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ทั้งเอาไปทำ vlog แล้วก็โดยเฉพาะการติดโดรนนะครับ ที่ผมซื้อมาเพราะส่วนมากไปทำติดโดรนนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ